สำหรับวิกฤตฟองสบู่ภาคอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชีย ล่าสุดสีหนุวิลล์ที่เต็มไปด้วยตึกที่หยุดก่อสร้างนับพันแห่ง ทุนจีนทิ้งไปแล้วและไม่กลับมา ซึ่งหวั่นว่าจะเกิดฟองสบู่ภาคอสังหาริมทรัพย์อย่างรุนแรง โดยสีหนุวิลล์เมืองท่าตากอากาศของประเทศกัมพูชาที่ตั้งใจปลุกปั้นให้เป็นเมืองจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพื่อสู้กับเมืองท่าท่องเที่ยวทางทะเลในภูมิภาคอาเซียนอย่างพัทยา ดานัง และภูเก็ต โดยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา สีหนุวิลล์เติบโตอย่างรวดเร็วจากการเข้ามาลงทุนของเอกชนจีน ที่เรียกได้ว่าทั้งเมืองนี้สร้างมาเพื่อคนจีนก็คงจะไม่ผิด เพราะอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ โรงแรม รีสอร์ท คอนโดมิเนียม รวมทั้งคาสิโน ล้วนแต่เป็นการลงทุนจากชาวจีนแทบทั้งสิ้น โดยจางเจียเหวย นายกสมาคมธุรกิจจีนในเมืองสีหนุวิลล์ได้พูดคุยกับทางนิเคอิว่าการเติบโตทางรวดเร็วของเมืองส่งผลกระทบทำให้ราคาที่ดินนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก สะท้อนถึงต้นทุนค่าเช่าอาคารที่แพงขึ้น ซึ่งกำลังส่งสัญญาณฟองสบู่ภาคอสังหาริมทรัพย์อย่างชัดเจนของเมืองนี้ โดยเมื่อเดือนสิงหาคมจะครบ สาม ปีที่การเติบโตของเมืองสะดุดลงหลังจากเกิดโรคระบาดใหญ่ การก่อสร้างมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในสีหนุวิลล์ การพัฒนาอย่างรวดเร็วและไม่มีการตรวจสอบได้เปลี่ยนสิ่งที่เคยเป็นจุดหมายปลายทางริมทะเลยอดนิยมของนักเดินทางแบ็คแพ็คให้กลายเป็นคาสิโนที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างคอนโด โรงแรม และห้างสรรพสินค้า ซึ่งแรงบันดาลใจของสีหนุวิลล์ต้องการวางยุทธศาสตร์ของเมืองให้เป็นมาเก๊าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งการเติบโตของอุตสาหกรรมการพนันออนไลน์เริ่มตั้งขึ้นในเมืองประมาณปี สองพันสิบเจ็ด และได้ดึงดูดคนงานหลายแสนคนให้เข้ามาทำงานในเมืองแห่งนี้ แต่แล้วธุรกิจที่กำลังเติบโตกลับต้องหยุดชะงักเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า รัฐบาลกัมพูชาได้รับแรงกดดันจากรัฐบาลปักกิ่งให้ควบคุมอาชญากรรมและเงินที่ผิดกฎหมายที่หมุนเวียนอย่างมหาศาลในสีหนุวิลล์มีคำสั่งห้ามเล่นการพนันออนไลน์ ซึ่งผู้คนในอุตสาหกรรมนี้ตกงานเป็นจำนวนมหาศาล อีกทั้งโรคระบาดก็ได้ซ้ำเติมทำให้ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรวดเร็ว เนื่องจากชื่อเสียงของเมืองนั้นแย่ลงไปอีก โดยเกิดการลักลอบเปิดบริษัทการพนันออนไลน์ ซึ่งผู้ที่เข้ามาควบคุมกิจการเต็มไปด้วยแก๊งอาชญากรที่ดำเนินการหลอกลวงเหยื่อบนเว็บทั่วโลกด้วยแรงงานที่ถูกบังคับจากการลักลอบเข้ามาในประเทศและในช่วงที่เกิดการระบาดใหญ่ กลุ่มทุนจีนได้ทิ้งเศษซากต่างๆเอาไว้ แล้วหอบเงินกลับประเทศจีน ส่งผลทำให้เมืองนี้เต็มไปด้วยอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หลัง โดยตามตัวเลขอย่างเป็นทางการ การก่อสร้างส่วนใหญ่นั้นได้หยุดลง ทิ้งปัญหาความเสื่อมโทรมของโครงสร้างพื้นฐานไว้ในเมือง ทั้งถนน ทางเท้า และระบบระบายน้ำ ซึ่งท้ายที่สุดรัฐบาลกัมพูชาต้องตามล้างตามเช็ดหลังจากการพัฒนาของเมืองนั้นรวดเร็วเกินไป ซึ่งได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานของเมืองไปมาก โดยในความพยายามที่จะหาทางเดินต่อไปข้างหน้า นักพัฒนาชาวจีนหลายคนได้พบกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกัมพูชาในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม เพื่อเรียกร้องให้ทางการลดภาษีและสร้างดัชนีมูลค่าที่ดิน เพื่อช่วยในการเจรจาสัญญาเช่า โดยพวกเขายังต้องการให้รัฐบาลช่วยแก้ไขข้อพิพาทกับเจ้าของที่ดินดั้งเดิม โดยชักชวนให้กลายเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการโดยมีนักพัฒนาคนหนึ่งเดินทางมาถึงสีหนุวิลล์จากประเทศจีนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่มีปัญหาข้อพิพาททางกฎหมายกับเจ้าของที่ดินชาวกัมพูชา โดยโรงแรมสูงระฟ้ามูลค่า สาม ล้านดอลลาร์ของเขาบนถนน Independence Avenue สร้างเสร็จประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ หลังจากการก่อสร้างนานถึง สิบแปด เดือน แต่ยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ และมีปัญหาพัวพันกับค่าเช่า และข้อพิพาททางกฎหมายกับเจ้าของที่ดินที่ต้องการจะควบคุมโครงการทั้งหมด ทั้งที่เขาคือคนที่สร้างธุรกิจ แต่ตอนนี้รู้สึกคิดผิดที่มาลงทุนในสีหนุวิลล์ทางด้านอีวาน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย ซึ่งศึกษาการลงทุนของจีนในเมืองสีหนุวิลล์ กล่าวว่าในประเทศที่การทุจริตในระดับท้องถิ่น และการเก็งกำไรที่ดินโดยชนชั้นสูงที่เชื่อมโยงกันนั้นมีอยู่มากมาย ข้อเสนอของนักพัฒนาไม่น่าดึงดูดใจนักแต่หลังจากที่นักลงทุนต่างชาติพากันทิ้งเมืองไป ตอนนี้ก็เริ่มเห็นปัญหา ทำให้เจ้าของที่ดินเริ่มรู้ตัวว่าสุดท้ายแล้ว เขาก็ไม่ได้งอ และทิ้งไว้ซึ่งตึกรามบ้านช่อง อาคารมากมายที่สร้างไม่เสร็จ และหวังเพียงว่านักลงทุนรายใหม่จะกลับมาเพื่อฟื้นฟูเมืองแห่งนี้ ซึ่งมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ นอกจากนี้ทางรัฐบาลได้มอบหมายให้สถาบันการวางผังเมือง และการออกแบบของเซินเจิ้นดำเนินการตามแผนแม่บทที่ทะเยอทะยานเพื่อเปลี่ยนเมืองให้กลายเป็นศูนย์การค้าบริการและโลจิสติกส์ แต่ในทางปฏิบัติระดับท้องถิ่นกลับมีผลเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับวิธีการจัดการกับโครงการที่หยุดชะงักหลายร้อยโครงการ ส่วนหน่วยงานระดับจังหวัดต่างก็ล้มเหลวในการดำเนินงานตามแผน ซึ่งนักพัฒนาบางคนได้ลดขนาดเป้าหมายการทำกำไรลง โดยนักพัฒนาชาวจีนที่เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า ห้า ชั้น และอาคารอพาร์ตเมนต์ สามสิบ ชั้น ที่ตอนนี้มีผู้เข้าอยู่อาศัยและใช้งานเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยมีร้านเสริมสวยและร้านอาหารบางแห่ง ซึ่งทั้งหมดจ่ายค่าเช่าโดยมีส่วนลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สัญญาณการชะลอตัวทางเศรษฐกิจของประเทศจีนเริ่มส่อเค้าลางที่ไม่ดีต่ออุตสาหกรรมก่อสร้างของกัมพูชา ซึ่งมีส่วนทำให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศเติบโตมากกว่า หนึ่งในสาม โดยจากข้อมูลทางเศรษฐกิจล่าสุดของธนาคารโลกในเดือนมิถุนายน การอนุมัติการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศในภาคอสังหาริมทรัพย์ของกัมพูชาลดลงจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ หรือ หกหมื่ มื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทในปี สองพันสิบเก้า เหลือเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ หรือ ห้าพันเจ็ดสิบหก ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบ ถึงแม้ว่าตอนนี้การระบาดของโรคจะคลี่คลายลงแล้ว แต่อุตสาหกรรมการก่อสร้างนั้นยังคงซบเซา ซึ่งในช่วง สาม เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบ จำนวนใบอนุญาตก่อสร้างที่ได้รับอนุมัติลดลงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ และพื้นที่อนุญาตก่อสร้างที่ได้รับอนุมัติ หกสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปริมาณการนำเข้าเหล็กและซีเมนต์ลดลงถึง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยธนาคารโลกเตือนว่าการชะลอตัวอาจส่งผลกระทบในวงกว้างต่อเศรษฐกิจ การเติบโตของสินเชื่อในระดับสูง และการกระจุกตัวของสินเชื่อในประเทศในภาคการก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ยังคงเป็นความเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางการเงินของกัมพูชาอีกด้วยซึ่งเป็นที่ยอมรับว่าคนกัมพูชาที่ร่ำรวยให้ความสนใจอย่างมากในการเข้ามาใช้ชีวิตในประเทศไทย ไม่ว่าจะเพื่อการท่องเที่ยว พักผ่อน รักษาพยาบาล รวมทั้งการติดต่อธุรกิจ ซึ่งรายงานจากศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวกัมพูชาเข้ามาซื้ออสังหาในประเทศไทยมากเป็นอันดับสาม รองจากจีนและรัสเซีย ซึ่งมีมูลค่าถึง สี่ร้อยหนึ่ง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เหตุผลเป็นเพราะราคาอสังหาประเภทห้องชุดที่สามารถให้ต่างชาติถือครองได้นั้นมีราคาต่ำกว่าในกรุงพนมเปญในคลาสห้องระดับเดียวกัน ทำเลคล้ายๆกัน แต่ความสะดวกสบาย เรื่องของสิ่งแวดล้อม ภูมิทัศน์และองค์ประกอบการใช้ชีวิตในกรุงเทพหรือหัวเมืองใหญ่นั้นดีกว่ากัมพูชาอย่างมาก โดยข้อมูลจากศูนย์อสังหาริมทรัพย์อิสระ บริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำในประเทศกัมพูชา ซึ่งมีสำนักงานตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญและเสียมราฐ ระบุว่าราคาห้องพักที่เป็นแบบอพาร์ตเมนต์และคอนโดมิเนียมในปี สองพันสิบเก้า เริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสน ถึง หกแสน ดอลลาร์ต่อยูนิต หรือ หนึ่งจุดสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งการที่ราคาห้องชุดสูงขนาดนี้เมื่อเทียบกับรายได้ของชนชั้นกลางในกัมพูชาที่มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนที่ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท ถือว่าทำให้คนทั่วไปแทบไม่มีโอกาสเข้าถึงห้องชุดเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบเรื่องความคุ้มค่าของราคาทำเลที่ตั้งและสิ่งอำนวยความสะดวกการที่คนรวยในกัมพูชามาซื้ออสังหาในกรุงเทพพัทยาหรือเมืองใหญ่ต่างๆจึงเป็นที่นิยมมากกว่าเพราะราคาบวกกับคุณภาพชีวิตค่อนข้างจะเหนือกว่าในประเทศและการเดินทางมายังประเทศไทยก็ใช้เวลานิดเดียวเหมือนบินข้ามจังหวัดเพียงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ